พี่เมย์สั่งทิชชู่มาเพิ่มค่ะ วันนี้ได้รับสินค้าแล้วนะคะ เมื่อวานมีพัสดุมาส่งนะคะกล่องใหญ่เลย วันนี้ตื่นเช้ามาก็แพ็คของก่อนนะคะ เตรียมส่ง ตัวนี้เป็นทิชชู่แบบแขวนนะคะ พี่เมย์ซื้อมา1ลังเลย ใน1ลังเขาจะมีให้4หิ้วค่ะ แล้วก็มีตะขอแขวนแถมมาด้วย ใน1ชิ้นนะคะ ทิชชู่ใน1ชิ้นเนี่ยจะมี 1,280 แผ่นค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นแบบแขวนมีที่แขวนให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอันเก่าที่พี่เมย์ใช้อยู่นะคะ พี่เมย์สั่งมาเพิ่มนะ เพราะว่ามันใช้ดีมากค่ะ ไอ้ที่เขาให้มาตะขอแถมมาแล้วก็มาติดแบบนี้เลยนะคะ ติดข้างๆตู้เย็นแบบนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่ากาวเหนียวมากค่ะ แล้วก็ใส่อันใหม่ไปเลย แบบนี้ เวลาใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่ดึงตรงข้างล่างค่ะ มันจะมีตัวซิปข้างล่างให้เปิดนะคะ เราก็สามารถดึงทิชชู่ออกมาใช้ได้จากด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ พี่เมย์ชอบเพราะว่ามันใช้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และแบบแขวนแบบนี้คือจุมากๆเลยค่ะ มีตั้ง 1,280 ชิ้น คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ใช้ดีมากๆคุ้มค่ามากๆพี่เมย์ก็เลยสั่งเพิ่มมา4ชิ้นไปเลย น้องเป็นทิชชู่ Deluxe Comfort ทิชชู่แบบดึงแขวนได้ กระดาษทิชชู่หนา4ชั้นนะคะ มีถึง180แผ่นค่ะ